สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นไดร์เป่าผมนะคะ ยี่ห้อ Simplus ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือ Simplus High Speed Hair Dryer นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ สีขาวนะคะมินิมอลมินิใจสุดๆนะคะ นี่เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสายปลั๊กก็ประมาณ 2 เมตรอยู่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้ามจับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลมเป่าทางนี้นะคะ แล้วด้านนี้เขาก็จะทึบๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดได้เผื่อจะมีแบบว่าเศษฝุ่นหรือว่าเศษเส้นผมเข้าไปนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก็ค่าตัวน้องแบบน่ารักมากๆก็คือ1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ค่อนข้างน้ำหนักเบาเลยนะคะแล้วลมที่แบบว่าเป่าออกมาคือแรงมาก1,000 กว่าบาทมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ อีกอย่างนึงที่ชอบนะคะ หลังจากที่ไดร์เสร็จแล้วนะคะ รู้สึกเลยว่าผมจะค่อนข้างนิ่มนะคะ คือมันจะไม่ได้หยาบนะแล้วก็จะมีความเงาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นอกจากแรงลมดีมากๆ แล้วก็แห้งไวถูกใจคนผมหนาแล้วก็คือผมสวยผมเงาผมนิ่มเฉยเลยทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าสระผมแล้วก็รีบๆตัวนี้คือเป่าแห้งไวมากๆนะคะ คือว่าเป็นคนที่ผมหนามากๆนะคะ แล้วปกติก็จะใช้ไดร์หลักหมื่นนะคะ มันก็ค่อนข้างแห้งเร็วแล้วก็ค่อนข้างถูกใจอยู่ แต่พอมาเจอตัวนี้ในราคานี้ก็คืองงเลยต้องรีบมารีวิวเลยนะคะ อยากแนะนำเลยนะคะสำหรับ Simplus ตัวนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากมารีวิวตัว Simplus ตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะมารีวิวเปรียบเทียบ 3 แบรนด์ด้วยกันให้ดูด้วยนะคะ ก็จะเป็นไดร์หลักพันไปจนถึงไดร์หลักหมื่นเลยนะคะ ว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ทดลองใช้ให้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะนี่คือไดร์ทั้งหมดที่เราจะนำมารีวิวเปรียบเทียบกันนะคะ
แล้วก็นี่
ก็จะมีเป็นถูกที่สุดก็คือ Simplus ตัวนี้นะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Dreamy นะคะ เป็นไดร์เป่าผมราคาประมาณหลักกลางๆนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นไดร์หลักหมื่นเลยนะคะ มาดูในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ มีความมินิมอลนะคะ และทุกตัวนะคะก็จะสามารถที่จะดึงอันนี้ออกได้เหมือนกันทุกตัวเลยนะคะ โอ้ อันนี้แน่นมาก โอ้ อันนี้ค่อนข้างแน่น โอ้โห อันนี้ค่อนข้างแน่นเลยนะคะ แล้วก็ Simplus นะคะ พอๆกันกับตัว Dreamy นะคะ ทีนี้นะคะมาฟังแรงลมกันนะคะ อันนี้ Simplus เปิดเบอร์สุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ Dreamy นะคะ อันนี้ลมจะดูเบากว่าเมื่อกี้นะ แล้วก็สุดท้าย dyson อันนี้เสียงจะเบากว่า Dreamy เทียบ2อันอีกที ว่าอันนี้คือตัวนี้เขาอยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนอันนี้เขาอยู่ข้างหลัง มันมีความแรงนะ แต่เสียงมันก็ไม่ได้แบบ ดังขนาดนั้นนะคะ เหมือนอันนี้จะดังกว่านิดนึงนะคะ ในเรื่องของแรงลมนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเป่าเป็นขวดน้ำให้ดูนะคะ ว่าอันไหนจะแรงกว่ากันนะคะ คือส่วนตัวเท่าที่ลองใช้มาแล้วว่าตัวนี้แรงสุดเลย แต่ว่าเดี๋ยวทำออกมาให้เห็นเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เขาแรงสุดจริงหรือเปล่านะคะ มาถึงความรู้สึกส่วนตัวสำหรับการลองใช้ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ Dreamy นะคะ ก็จะเป็นไดร์ที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาดูสวยงามนะคะ เป็นสีชมพูโรสโกเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็ค่อนข้างเบาอยู่นะคะ แล้วก็มีทุกอย่างคล้ายๆกับตัวอื่นเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถอดออกได้เหมือนกันนะคะ ตัวตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยแล้วก็ถอดออกเป็นระบบแม่เหล็กเหมือนกันนะคะ เท่าที่ลองใช้ดูเนี่ยตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคประมาณนึงเลยนะคะ เพียงแต่ว่าพอมีข้อเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างที่จะลมเบาสุดเลยนะคะ ก็จะยังไม่ตอบโจทย์คนที่ผมหนาแบบวานะคะ เป่าแล้วก็แห้งช้ากว่าตัวอื่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากหรอกแค่แบบว่านิดเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วความรีบความอะไรของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รู้สึกว่าไอ้ที่มันเร็วอันที่มันแห้งเร็วกว่าหรืออะไรเงี้ยก็จะถูกจริตเรามากกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็มากันที่ dyson นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าใช้ dyson มาค่อนข้างนานมากๆแล้วนะคะ มีรีวิวทำมาไว้หลายปีมากแล้วเนอะก็ค่อนข้างที่จะประทับใจในตัวนี้ของเขาอยู่แล้วนะคะ พอใช้อยู่ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีข้อเปรียบเทียบอะไรนะคะ แต่พอได้เปรียบเทียบแล้วนะคะ ก็คือ เพิ่งรู้ว่ามันมีแบรนด์อื่นที่ถูกกว่า แล้วก็ทำประสิทธิภาพได้ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยถ้าไดร์ราคาขนาดนี้นะคะ แล้วทำได้พอๆกันกับราคาที่ถูกกว่าแบบหลายเท่าอ่ะ ก็เลยมีความแบบ นิดนึงเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรติเขานะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพียงแต่ราคาทุกคนก็รู้อยู่ว่าแบบโอ้โห พอสมควรเลยนะคะ ถามว่าแนะนำไหมก็ยังแนะนำอยู่นะคะสำหรับคนที่มีงบนะคะ แต่ก็มันไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อได้ราคานี้นะคะ แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนเลยนะคะ แต่คลิปนี้อย่างที่บอกว่าเรามารีวิว Simplus อยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะบอกว่าตัวเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วในบรรดา 3 ตัวนี้ทั้งหมดนะคะ ด้วยประสิทธิภาพด้วยหน้าตารูปลักษณ์นะคะ ความเบาแล้วก็ลมแรง อันนี้คือประทับใจมากเลยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างดีและค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะบางคนอาจจะมีราคาเป็นตัวตั้งบางคนอาจจะมีคุณภาพเป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลยนะคะ
สำหรับ Simplus นะคะเขามีรับประกันให้ 1 ปีนะคะ เสียเปลี่ยนใหม่ให้เลยไม่ต้องรอซ่อมค่ะ ใครที่อยากได้ไดร์ราคาหลักพันเทียบเท่าแบรนด์หลักหมื่นเดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ